กษัตริย์ใดได้เป็นมารดาของเรา มีนามว่าผุสดี กษัตริย์นั้นเป็นมเหสีของท้าวสักกะมาแล้วในอดีตชาติ ท้าวสักกะผู้จอมเทพ ทราบอายุขัยของพระมเหสีองค์นั้นแล้ว ได้ตรัสกับเธอว่า เจ้าผู้เลิศงาม เราให้พรแก่เจ้า10 ประการ ตามแต่เจ้าจะเลือกเอา พระเทวีนั้นได้รำพันถามท้าวสักกะว่า หม่อมฉันมีความผิดอย่างไรหรือหนอ หม่อมฉันเป็นที่เกลียดชังของพระองค์แล้วหรือ จึงถูกบังคับ ให้ละโลกอันน่ารื่นรมนี้ไป ดุจพฤกษชาติที่ถูกลมพัด ถอนขึ้นทางรากฉะนั้น ท้าวสักกะผู้อันพระเทวีรำพันเช่นนั้นแล้ว ได้ตรัสแก่เธอว่า ใช่ว่าเจ้าจะทำบาปอะไรลงไปก็หาไม่ได้ ใช่ว่าเจ้าจะไม่เป็นที่รักของเราก็หาไม่ได้ แต่ว่าอายุของเจ้ามีเพียงเท่านี้ บัดนี้เป็นเวลาที่เจ้าจะจุติ ฉะนั้น เจ้าจงรับเอาพร10 ประการอันเราให้เถิด พระเทวีนั้นจุติแล้วบังเกิดในตระกูลกษัตริย์ นามว่าผุสดี ได้สมรสกับพระราชาสัญชัยในนครเชตดร ในการที่เราก้าวลงสู่พระครรภ์แห่งพระมารดาอันเป็นที่รักนั้น มารดาของเราได้เป็นผู้ยินดีในทานตลอดเวลาเพราะเดชของเรา ท่านได้ให้ทานแก่ยาจกผู้ไร้ทรัพย์อาดูลครวญคร่ำและแก่สมณพราหมณ์ อย่างไม่ยั้งมือ แม่เจ้าผุสดีดำรงครรภ์ครบ10 เดือน กำลังเที่ยวประพาสทั่วนคร ได้ประสูติเราณถนนแห่งชาวร้าน เพราะกำเนิดที่ถนนแห่งชาวร้าน นามของเราจึงไม่เกี่ยวเนื่องด้วยมารดาและบิดา ได้ชื่อว่าเวสสันดร แปลว่าระหว่างชาวร้าน เมื่อเรายังเป็นทารกอายุ8 ปี นั่งอยู่ในปราสาท ก็รำพึงแต่จะให้ทาน เราจะให้ทานหัวใจดวงตาเนื้อเลือดร่างกายให้ปรากฏ ถ้าว่าจะมีผู้มาขอกับเรา เมื่อเรารำพึงแน่ใจไม่หวั่นไหวเช่นนั้น แผ่นดินได้ไหวภูเขาสิเนรุสั่นสะเทือน ในวันอุโบสถกึ่งเดือนและปลายเดือน เราขึ้นสู่ช้างชื่อปัจจยนาคไปให้ทาน พวกพราหมณ์ชาวแว่นแคว้นกาลิงเข้ามาหาเรา และได้ขอช้างอันประเสริฐ ซึ่งสมมุติกันว่าเป็นมงคลนั้นกับเรา เขากล่าวกับเราว่า ที่ชนบทของข้าพเจ้า ฝนไม่มีตก เกิดทุพพิกภัยอดอาหารอย่างใหญ่หลวง ขอพระองค์จงประทานช้างอันบวรเป็นจอมช้าง มีอวัยวะขาวหมดแก่ข้าพระเจ้าเถิด เราตกลงใจว่าเราให้ เราไม่มีหวั่นไหว เราไม่หวงแหนปกปิดทานวัตถุที่เรามี เพราะใจของเรายินดีในทาน การปฏิเสธต่อยาจกที่มาถึงเข้าแล้วนั้น ไม่ควรแก่เรา เราอย่าทำลายการสมาทานของเราเสียเลย เราจะให้ช้างอันวิบูลย์บัดนี้ล่ะ เราจับที่งวงช้างมือหนึ่ง อีกมือหนึ่งหล่อน้ำในเต้าใส่มือพราหมณ์ ให้ช้างแก่พราหมณ์ไป เมื่อเราให้ทานช้างเผือกสูงสุดนี้ แผ่นดินได้หวั่นไหว ภูเขาสิเนรุสั่นสะเทือนอีกครั้งหนึ่ง เมื่อเราให้ช้างตัวนั้น ชาวเมืองสีพีโกรธมาก มาประชุมกันให้เนรเทศเราไปอยู่เขาวง เมื่อชนเหล่านั้นพากันกำเริบ เราก็ยังมีความไม่หวั่นไหว ขอร้องกับเขา เพื่อได้ให้ทานครั้งใหญ่อีกครั้งหนึ่ง ชาวสีพีถูกขอร้องเข้าแล้ว ชาวสีพีถูกขอร้องเข้าแล้วก็ยอมให้ เราให้ป่าวร้องเอิกกระเริก ว่าเราจะให้มหาทาน มีเสียงเล่าลืออย่างใหญ่หลวงว่าถูกขับเพราะให้ทาน ยังจะให้ทานอีก เราให้ทานช้างม้ารถทาสีทาสโคและทรัพย์ ครั้นให้มหาทานแล้วจึงออกจากนครไป ครั้นออกไปพ้นเขตนครแล้วได้กลับเหลียวดูเป็นการลา แผ่นดินได้ไหว ภูเขาสิเนรุสั่นสะเทือนอีกในครั้งนั้น เมื่อถึงทางสี่แพร่ง ได้ให้ทานรถเทียมด้วยม้าสี่ไป เราผู้ไร้เพื่อนบุรุษ กล่าวกับพระนางมัทรีว่า เจ้าจงอุ้มกัณหาลูกหญิงน้อยค่อยเบาหน่อย เราจะอุ้มชาลีพี่ชายซึ่งหนักกว่า เป็นนั้นว่าพระนางมัทรี ได้อุ้มกัณหาชินะ อันงามเหมือนดอกบุณฑริก และเราได้อุ้มชาลี ซึ่งงามเหมือนลูกทองหล่อ รวมเป็นสี่กษัตริย์สุขุมารชาติ ได้เหยียบย่ำไปตามหนทางต่ำๆสูงๆ ไปสู่เขาวง พบใครในระหว่างทางก็ถามว่า เขาวงอยู่ทางไหน ชนเหล่านั้นสงสารเราและบอกว่ายังไกลมาก เด็กๆได้เห็นผลไม้ในป่า ก็ร้องไห้ อยากได้ผลไม้นั้นๆ เห็นเด็กๆร้องไห้ ต้นไม้ก็น้อมกิ่งมีลูกดกเข้ามาหาเด็กเอง พระนางมัทรีเห็นความอัศจรรย์ชวนสยองขนเช่นนี้ ก็ออกอุทานสาธุการ โอหนอของอัศจรรย์ ไม่เคยมีในโลก หน้าขนพอง ต้นไม้น้อมกิ่งลงมาเอง ด้วยอำนาจแห่งพระเวสสันดร พวกยักษ์ช่วยย่นการเดินทาง เพื่อความอนุเคราะห์แก่เด็กๆ ในวันที่ออกจากนครนั่นเอง ได้เดินทางถึงแว่นแคว้นของเจตราช ญาติในที่นั้นร้องไห้คร่ำครวญ ทั้งผู้ใหญ่และเด็ก ออกจากแว่นแคว้นของญาติเหล่านั้นแล้ว ก็มุ่งไปเขาวง จอมเทพสั่งให้วิสุกรรมผู้มีฤทธิ์ สร้างบรรณศาลาเป็นอาสมอันร่มรื่น วิสุกรรมได้สร้างแล้วเป็นอย่างดี ตามดำรัสของท้าวสักกะ พวกเราสี่คนก็ลุถึงราวป่าอันเงียบเหงา ไม่มีวี่แววแห่งมนุษย์ ได้อาศัยอยู่แล้วในบรรณศาลานั้น ในระหว่างภูเขา บรรเทาความโศกของกันและกันได้แล้ว ณที่นั้นเราดูแลเด็กๆในอาสม พระนางมัทรีไปเสาะหาผลไม้ในป่ามาเลี้ยงกัน เมื่อเราอยู่ถึงในป่าสูง ก็ยังมีนักขอไปหาเรา ได้ขอลูกของเราคือชาลีกัณหาชินะทั้งสองคน ความบันเทิงใจเกิดขึ้นแก่เรา เพราะได้เห็นยาจกเข้าไปหา เราได้ยื่นบุตรทั้งสองให้กับพราหมณ์ผู้มาขอนั้นไป เมื่อเราสละบุตรให้แก่พราหมณ์นามว่าชูชกในกาลนั้น แผ่นดินได้ไหว ภูเขาสิเนรุสั่นสะเทือนอีก ต่อมาท้าวสักกะได้ลงมาโดยเพศพราหมณ์ ขอพระนางมัตสีผู้มีศีลและมีวัตรในสามีกับเราอีก เราได้จับหัตถ์มอบหมายให้ และหลั่งน้ำลงในฝ่ามือพราหมณ์ มีจิตเบิกบานผ่องใส ให้พระนางมัตสีไป ขณะที่เราให้ ทวยเทพในนภาอากาศก็พลอยอนุโมทนา แผ่นดินได้ไหว ภูเขาสิเนรุสั่นสะเทือนอีก เราสละชาลีกัณหาและพระนางมัตสีผู้มีวัดในสามี ไม่มีความลังเลใจ ก็เพราะเหตุแห่งปัญญาเครื่องตรัสรู้ ลูกสองคนนั้น จะเป็นที่เกลียดชังของเราก็หาไม่ พระนางมัตสี จะเป็นที่เกลียดชังของเราก็หาไม่ สัพพัญญุตญาณเป็นที่รักของเรา เราจึงให้ของรัก พุทธประวัติจากพระโอษฐ์ ตอน สมัยเสวยพระชาติเป็นพระเวสสันดร
สาธุ